ทำไมถึงต้องถ่วงตะกั่วแล้วก็ทำไมถึงต้องถ่วงทองเหลืองบ้างหรือทองแดงบ้างของพวกนี้ต้องมีเรื่องวิชาการหรือเรื่องตัวเลขเข้ามาเอี่ยวด้วย สวัสดีครับผมก็พบกันเช่นเคยนะกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มา ไขข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับ การถ่วงข้อเหวี่ยงว่า ถ่วงแล้วหลักๆคือมันให้อะไรนะครับผมถ่วงแล้วหลักๆมันให้อะไรแล้วก็ ทำไมถึงต้องถ่วงตะกั่ว แล้วก็ทำไมถึงต้องถ่วงทองเหลืองบ้างหรือทองแดงบ้าง มีอย่างอื่นที่ถ่วงไหม โอเค งั้น วัยรุ่น เราอาจจะไม่ใช่สายวิชาการนะแต่ของพวกนี้ ต้องมีเรื่องวิชาการหรือเรื่องตัวเลขเข้ามาเอี่ยวด้วยปะงั้น ดูตามนี้ อย่างที่น้องๆเห็นอยู่ในตารางนี้นะครับผม ไอตารางเนี่ยมันแสดงอะไร มันแสดงถึงความหนาแน่นของโลหะนะครับ หนาแน่นที่สุด ก็คือออสเมียม 22.5 อันดับที่2เลยทองคำที่เราใส่ในคอเนี่ย 19.3 อันดับที่3ก็ ยูเรเนียมนะครับ 18.7 ไอยูเรเนียมเนี่ย มันเป็นอะไรที่เอาไปใช้ทำอาวุธนิวเคลียร์เลยนะ เห็นไหม อันดับที่4ก็คือตะกั่วนี่ไงที่เราพูดถึงกันคือ 11.3 เราจะเห็นได้ว่าไอ้ตะกั่วเนี่ยมีความหนาแน่นเยอะ มาก ความหนาแน่นนี้ วัดจากอะไร วัดจากปริมาตรของของ อย่างเช่นถ้าของ ปริมาตรเท่ากันเช่นขนาด2คูณ2ออสเมียมหนักสุดทองอันดับที่2ยูเรเนียมอันดับที่3ตะกั่วอันดับที่4เพราะฉะนั้น ตะกั่วจึง เป็นโลหะที่มีความหนาแน่นสูงนะครับรองจากตะกั่วก็คือเงินคงไม่มีใครเอาเงินมาถ่วงข้อเหวี่ยง เงิน 10.5 แล้วต่อไปก็คือทองแดงนะครับผมทองแดงมีความหนาแน่นแค่ 8.9 นะครับ ทองเหลืองมี 8.6 เหล็กมี 7.86 เพราะฉะนั้น เรามาเริ่มกันเลยข้อเหวี่ยงมันทำมาจากอะไรทำมาจากเหล็กถูกไหม เหล็กมีความหนาแน่น 7.86 ไอความหนาแน่นตรงเนี้ยมันจะบ่งบอกถึงน้ำหนักด้วยนะครับหนาแน่นเยอะ น้ำหนักยิ่งเยอะนะครับเหล็กข้อเหวี่ยงเราเนี่ยมีความหนาแน่นแค่ 7.86 เวลาเขาถ่วงข้อเหวี่ยงเขาเลยเจาะตะกั่วใส่ตะกั่วมีความหนาแน่น 11.3 มันก็เลยหนักกว่า โอเคนะครับน้องๆหลังจากที่ได้ดูตารางแล้วก็คงจะ พอรู้คร่าวๆแล้วใช่ไหมว่า อะไรมีความหนาแน่นมากน้อยกว่ากัน ความหนาแน่นมีความสำคัญต่อน้ำหนักเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยนำพระเอก2ชิ้นของเรามาชิ้นแรกก็คือตะกั่วชิ้นที่2ก็คือทองแดง วัสดุ2ชิ้นนี้ ถูกนิยมเอามาใช้ในการถ่วงน้ำหนักข้อเหวี่ยงนะครับถ่วงข้อเหวี่ยง โอเค สิ่งที่นิยมที่สุดก็คือเจ้านี่เลยเบอร์1ตะกั่วนะตะกั่วทำไมเราถึงนิยม ความหนาแน่นสูงมากอย่างที่เราเห็นความหนาแน่นสูง ราคาก็ไม่แพงถูกไหม แต่ข้อเสียของไอ้ตะกั่วนี่คืออะไรรู้ไหมจุดหลอมเหลวมันต่ำมากๆครับผมจุดหลอมเหลวมันต่ำมาก เท่าที่ผมจำได้ก็น่าจะประมาณ327 องศานะครับก็หลอมเหลวแล้วนะส่วนเจ้าทองแดงเนี่ย ความหนาแน่นน้อยกว่าตะกั่วน้ำหนักน้อยกว่าตะกั่ว แต่จุดหลอมเหลวสูงมากๆนะครับจุดหลอมเหลวมันก็คือ 1,083 องศานะครับมากกว่าตะกั่วหลายเท่าเนาะ ทีนี้สำหรับวันนี้ทำไมถึงมาพูดเรื่องตะกั่วกับทองแดง ก็จะพามาดูตรงนี้ไปดูกัน นี่คือสิ่งที่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ข้อเหวี่ยงเวฟ125ชัก5นะครับยืด5มิลหุ้มโตด้วยขวามือนี่คือถ่วงแบบตะกั่วนะครับซ้ายมือก็คือแบบไฮโซไฮโซถ่วงกัน ทองแดงโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่านะครับว่าถ่วงตะกั่วมันหนักกว่าถ่วงทองแดงจริงไหม ปะงั้นเดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักดูนี่นะครับผมนี่คือตาชั่งดิจิตอล ก็คือตาชั่งเล็กนะครับที่ผมชอบใช้ชั่งพวกเม็ด CCX พวกเม็ด XMAX เวลาไล่เม็ดนะครับต้องมี โอเคนะครับอันดับแรก ถ่วงด้วยตะกั่วนะครับข้อเหวี่ยง2ข้อนี้ดูนะครับผมรอยช่องรอยเชื่อมอะไรเท่าๆกันหมดนะครับความโตเท่ากันหมดมีลิ่มจานไฟเหมือนกันหมดนะครับตัวแปรเท่ากัน แบบตะกั่วหนักเท่าไหร่มาดูกันครับพี่น้องจะกี่กรัมกัน วางลงไปแล้ว 978.4 กรัมนะครับผม 978.4 กรัม โอเคต่อไปก็คือนี่เลยครับแบบไฮโซไฮโซถ่วงกัน ตะกี้
78
978 เนาะโอเคอันนี้จะหนักกว่าหรือมันจะเบากว่าตามทฤษฎีแต่ตามทฤษฎีผมว่ามันต้องเบากว่าแหละนะครับผมเพราะความหนาแน่นมันน้อยกว่า 962 โอ้โห ถ้า นับเป็นกิโลเนี่ยมันคือเท่าไหร่ อันนี้
9 ขีด
9 9 9.6 9.6 9ขีดกับจุด6เนาะอันนี้9ขีดกับจุด7กว่าๆก็พอสมควรครับเป็นไงครับผม เนี่ยสิ่งที่จะบอกก็เลยคือว่า ทองแดงนะครับกรรมวิธีในการที่เราใช้ถ่วงทองแดงก็คือเราต้องเจาะข้อเหวี่ยงให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยตามสไตล์ของผมนะ เจาะให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วก็ทำการ กลึงทองแดงอัดเข้าไปแน่นๆนะครับผมเพราะฉะนั้นทองแดงก็เลยจะทะลุอย่างนี้นะครับจะทะลุมาอย่างนี้แต่ตะกั่ว กรรมวิธีในการทำของมันก็คือ จะเจาะรูเข้าไปแต่ไม่ทะลุให้มันเป็นหลุมนะครับแล้วอาจจะวางสิ่งกีดขวางหรือทำยังไงก็ได้เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดออกมา แล้วก็ลนไฟกับแท่งตะกั่วหยอดเป็นน้ำเข้าไปให้มันเต็มแล้วก็ เอาไฮดรอลิกอัดเข้าไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่า ไอ้เจ้าทองแดงเนี่ยขนาดมันถ่วงทะลุเลยเนี่ยถ่วงทะลุไปเลยทั้งดุ้นน่ะ มันยังไม่สามารถจะหนักเท่ากับ ตะกั่วที่ถ่วงแบบไม่ทะลุได้เลยนะครับแล้วทีนี้ก็ถามว่าทำไมตะกั่วแบบถ่วงแบบทะลุ ไม่ได้ความเสี่ยงสูงครับอย่างที่บอกว่า ตะกั่วจุดหลอมเหลวต่ำนะครับผมหลายๆคนคงเคยเจอปัญหานี้เช่นเครื่องร้อนๆตะกั่วเริ่มจะละลายออกมาตะกั่วหลุดตะกั่วอะไร อันนี้คือเป็นเทคนิคของแต่ละโรงกลึงเลยนะที่ว่าเอาข้อดีของตะกั่วมาใช้คือความหนาแน่น แต่ข้อเสียคือจุดหลอมเหลวต่ำหลายหลายท่านก็เลยอาจจะมีการเชื่อมบังไว้ไม่ให้ตะกั่วร่วงลงมาได้หรืออาจจะมีเอาลวดมา กากบาทไว้ทำให้คล้ายพวกไวเมดพวกอะไรเวลาปูพื้นนะครับหรืออาจจะมีการเซาะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแต่เกรดของตะกั่วก็สำคัญนะครับตะกั่วมีหลายเกรด ตะกั่วเกรดต่ำๆก็ตะกั่วตกปลา ใช่ไหมตะกั่วเชื่อมรางน้ำฝนตะกั่วแบตเตอรี่ตะกั่วหล่อเป็นแท่ง ขึ้นอยู่การเลือกใช้นะครับผมเพราะฉะนั้น ข้อเสียของตะกั่วที่เราใช้ในการถ่วงข้อเหวี่ยงที่พบเจอกันก็คือ มันละลายมันหลุดออกมาเพราะว่าจุดหลอมเหลวมันต่ำแต่มันให้น้ำหนักที่เยอะ แต่ทองแดง ให้น้ำหนักที่น้อยกว่าแต่ไม่ละลายแน่นอนนะครับแถมระบายความร้อนดีด้วยโอเคครับผมสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
Like an earthquake.